ไม่น่าเชื่อว่าแบบรถไฟที่นี่แบบในลอนดอนมันจะแอบแพงอะฉันมาเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แบบเต็มตัวแล้ว
Little effects. Now,
อร่อย
Thirteen oh nine London North Western Railway service to Milton Keynes Central.
โอเคลอนดอน โอเค and Watford Junction
Callers Harrow and Wealdstone, Cushing, Watford Junction,
อ่ะ ทุกค
Leighton Buzzard, Bletchley and
นเรากำลังจะไป Warner Studio นะคะ แพทออกประกาศออกพอดี
Milton Keynes Central.
เลย
This train is formed of eight coaches.
นี่ไง แพทออกพอดีเลย แพทแพท number eight นะคะทุกคน
Platform five for the fourteen thirteen.
เออ ปะปะ เรากำลังจะไป Warner Studio นะคะทุกคนจะบอกว่าฉันคิดว่าการเดินทางมันจะง่าย แต่ว่ามันแอบยากเพราะว่ามันไกลแล้วมันก็แบบห่างจากตัวเมืองลอนดอนอะประมาณชั่วโมงกว่าเลยใครจะมาก็คือเผื่อเวลาเยอะนะคะ อย่างเมื่อกี้ก็คือแพลตฟอร์มหมิวออกปุ๊บตอนเนี้ยรถไฟจะออกแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าแบบรถไฟที่นี่แบบในลอนดอนมันจะแอบแพงอะเขาก็จะตรวจ คิว อาร์ code นะคะทุกคนว่าใครที่แบบขึ้นบัสได้ก็คือคนที่มี คิว อาร์ code เท่านั้นนะคะ จะขึ้นบัสอันนี้ได้เท่านั้น
Crafted here for the Harry Potter film series over ten years. You're about to learn how the magic is brought to life on screen, and trust me, it's spectacular. So you're gonna wanna take lots of photos.
ลงบัสมาแล้วนะคะ มันไกลมากทุกคน มันเหมือนแบบนั่งจากนั่งจากสาทรมาบางขุนเทียนน่ะ มันไกลขนาดนั้นเลยอะแบบฉันต่อทั้งหมดสามต่อนะคะ คือต่อทูบแล้วก็ต่อรถไฟมานอกเมือง แล้วก็มาต่อบัสฟรีที่นี่อีกแบบ สุดท้ายกูก็ถึงสักทีสินะ Warner Studio ทุกคนกูถึงแล้ว ดีใจมาก เพราะว่าดูดันทุลังมากกับการมาที่นี่แบบเป็นดันทุลังทริปสุดๆ ทุกคนเห็นว่าเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคาถาไม้คาถาด้วย แต่คือหมิวไม่ได้เอามาจากไทยทุกคนแต่ฉันเอาชุดมาเดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนชุด เป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์กริฟฟินดอร์จุกๆแฮร์รี่พอตเตอร์ไม้คาถาใหญ่มาก สูงมาก สูงมากทุกคน งงว่าทำไมแฮร์รี่ไม่อยู่ไม้อันแรกๆวะทำไมมาอยู่ไม้กลางๆ ก็มีการตรวจ security นะคะ ก่อนเข้าแบบละเอียดมากๆ แถวยาวมาก เข้ามาแล้วค่ะทุกคนนะคะ หลังจากที่ตรวจกระเป๋าตรวจตัว คือจะบอกว่าเขาตรวจละเอียดมากนะคะ แกฉันไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว ฉันมาเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แบบเต็มตัวแล้ว วันนี้ฉันตั้งใจจะใส่แว่นเลยนะ เพราะว่าแบบความเป็นแฮร์รี่อ่ะ เฮ้ย ถึงแล้วทุกคน กับ ตัวอะไรวะ กับมังกร มังกรทุกคนหนูนุ่น ดีใจมาก แกรู้ป่ะน้ำตาจะไหลเลย เพราะว่าอยากมามาก ตอนนี้กำลังจะต่อแถวเข้านะคะ เมื่อกี้เขาก็ตรวจ ticket แล้วว่า ticket ของเราอ่ะเป็นช่วงเวลาที่แบบ ช่วงเวลาที่เราจองไว้หรือเปล่า แต่ควรมาก่อนเวลา ยี่สิบ นาทีนะทุกคน เพราะว่า เขาเขียนไว้ในในกฎอยู่แล้วว่าควรจะมาถึงก่อนที่เนี่ย ก่อน ยี่สิบ นาที ก่อนที่จะเป็นเวลาจริงของเรา ทุกคน ห้องใต้บันได ภาคแรกภาคหนึ่งของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แฮร์รี่คือนอนแค่นี้เองอ่ะแบบที่เล็กมาก คือมีแค่เตียงแล้วก็ที่วางรองเท้าตรงนี้ แล้วก็ออกเลยมีประตู แบบโอ้ แกเขาแบบ ฉันอินอ่ะ เพราะว่าแบบฉันชอบดูใช่ไหม แล้วก็พอมาเห็นแบบที่เขาเป็นโรงถ่ายทำแล้วฉันก็เลยแบบชอบ รอนสวีทลี่ น่ารักมาก สมัยเด็กๆ ใครที่มาในวันเกิดนะคะ ก็จะได้เปิดประตูประตูแบบประตูโรงอาหารอ่ะ คือคนใครที่แบบเกิดวันนี้อะไรเงี้ยเขาจะให้เป็นคนแบบได้รับเกียรติในการเปิดประตูแบบเอออยากมาในวันเกิดตัวเองบ้าง ชุดที่เอาไว้ถ่ายทำนะคะ เขาก็คือเก็บเอาไว้อย่างดีเลย ชุดงานพรอมฉันจำได้ ห้องนอนบ้านกริฟฟินดอร์นะคะ
Animatronica, proceeding to do a molding for Martin Bayfield's head so he could fit in.
Very cool little effect. Now,
ฉันไปเล่นไอ้เครื่องข้างหลังนี้มานะคะ ก็คือ ก็ได้มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อแถวตรงนี้ เพื่อที่จะดูรูปที่เราแล้วก็คลิปวิดีโอนะคะ แกฉันไปถ่ายรูปมา แกราคาแพงมากสามสิบกว่าปอนด์ หนึ่งหนึ่งรูปกับหนึ่งคลิปเนี่ย ฉันได้ออกมาข้างนอกแล้ว ทุกคนฉันไปซื้อ butterbeer มาแล้วในราคา หกจุดเก้าห้า ปอนด์เกือบ เจ็ด ปอนด์อ่ะ ขอชิมก่อน อร่อย top ข้างบนมีความแบบไอศครีมอ่ะทุกคนแบบเหมือนกินไอติมอ่ะ แล้วก็ข้างล่างก็กินแบบหวานๆ ปิดคลิปแล้วค่ะทุกคน ฉันก็ได้ของติดไม้ติดมือมาจาก Warner Studio นะคะ ก็ขอให้ทุกคนชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะ บ๊ายบาย